คุณคะคุณคะคุณคะมานี่ก่อนค่ะ คุณเอคะคุณเอคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้ก่อนนะคะอ่ามีมีอ่านิดนึงนะคะนะคะอ่าเชิญนิดนึงนะคะ
เกือบไปอยู่เบื้องหลังแล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ย
เกือบไปเป็นคนเบื้องหลังแล้วนะคะ
อ่า
เชิญ
แต่มีน้องๆจาก Thailand Got Challenge เขาบอกว่าเขามาผิดงาน
ให้ใครคะ ให้พี่
แฟนคลับนะคะ
อ๋อพี่ต้องแรงสตูดิโอแฟนคลับค่ะ
อ๋อแฟนคลับต้องแรงสตูดิโอ
อ่าเป็นเป็นอ่ะเรียกว่าพี่ต้องแรงเนี่ยเป็นผู้ชายเรียกว่าพ่อยกเนาะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเรียกว่าแม่ยกอ่ะพูดถึงเรื่องของฝากนิดนึง
อ่า อ่า
อันนี้เป็นของฝากจากพ่อยก
อ่า
อาทิตย์ที่แล้วค่ะคุณคะ
อ่าว่า
ไปงานนครนายกค่ะ
อืม
มีแม่ยกใจดีมากเอาส้มโอมาฝากดิฉัน
อ่า
ดิฉันก็ได้ลองชิมดูแล้วค่ะคุณคะ
หวานไหมคะ
หวานกรอบอร่อยค่ะคุณคะ
กินทั้งเปลือกเลยไหมคะคุณคะ
<laughs> มันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแล้ววันเสาร์นี่เองค่ะคุณ
อ่า อ่า
วันเสาร์เนี่ย ไปงานที่จันทบุรี
จันทบุรี
มีแม่ยกคนหนึ่งค่ะใจดีอีกแล้ว
อ่า อ่า
เอาทุเรียนมาฝากดิฉันค่ะคุณคะ ดิฉันก็ได้ลองชิมดูแล้วหวานกรอบหอมมันอร่อย
อ๋อ
นะคะแล้วเมื่อวานนี้เองค่ะ
ไปที่ไหนอีกคะ
แม่ยกจากโกสุมพิสัยค่ะคุณคะ
โกสุม
เอาลิงมาฝากดิฉันค่ะ
ดีมากนะคะขอบคุณ
เอาลิงมาฝากดิฉันดิฉันก็ได้ลองชิมแล้วมันก็หวานหอมกรอบอร่อยเหมือนกันนะคะคุณคะ
เป็นยังไง อ่า ค่ะก็ขอขอบคุณคุณต้องแรงสตูดิโอนะคะ
แม่เออ คุณต้องแรงสตูดิโอนะคะสำหรับลูกชิ้นเนี่ยแม่ยกจากโกสุมพิสัยนี่ก็แปลกเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ลงไปข้างเวทีเมื่อกี้บอกว่า ฝากบอกด้วยเดี๋ยวกลัวขายเสื้อไม่หมด
อ่า
อ่าฝากประชาสัมพันธ์นะคะ
นะคะ ฝากประชาสัมพันธ์
ตัวละเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเป็นเสื้อที่ผ่านพิธีไหว้ครูครอบครู
อ่า
จากภาควิชาศิลปะการแสดงของเรานะคะเป็นสิริมงคลสำหรับผู้ที่สวมใส่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีทีมน้องๆที่มาผิดงานนะคะน่าจะฟังข่าวประกาศผิดนะคะเขาประกวดร้องเพลงแต่อันนี้มาโชว์เฉียบพลัน
ช่วย
ก็
อ่ะ
ก็เลยสงสัยว่าน้องๆไปผิดงานหรือเปล่าแต่มาถึงแล้วเนี่ย
อ่ะมาถึงแล้วสำหรับผู้ที่มีความสามารถ
ก็ให้ ใช่
เราไม่ปล่อยให้ไปแน่นอน
ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์เราเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะที่มีความสามารถด้านการแสดงได้ขึ้นมาโชว์ผลงานณเวทีแห่งนี้ถึงจะได้ไม่เป็นการเสียเที่ยวมาแล้วเราก็ให้โชว์
นะคะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใช่ไหมคะพบกับโชว์เฉียบพลันขอเสียงปรบมือค่ะ
อ่า
เห็นหน้าแฟนแม่ค้าเก่ายังบ่เท่าปานใดเดียน้อ ฟังอายเว้าต่อ ว่าอยากขอซื้ออีกจากโคก <laughs> ลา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  ล่องใต้ไปตามหา คุยเฮ็ดเสียกไปลอยคือคุยของใคร มองเห็นไข่หำดำปื้อเมื่อดังกับฉี่ทานไฟ คุยน้อยหำใหญ่อามันไปเผา เกิดมาทำไมหำใหญ่กว่าคุย เฮ็ดเสียกไปรวยทั้งน้อยทั้งงอ โอ้ย จะเป็นหนุ่มจะเป็นยากโอ้ แรงใจไม่มีวันหมดทุกหยดคือแรงเยอะค่ะ จินเดินสายมาตั้งแต่เด็กค่ะตอนนี้จินก็ยังเดินเหมือนเก่านะคะ จินเดินไปเดินมาจะจินลงพุงแล้วค่ะ โอ้ย ข่อยบ้าแม่นพื้นพูดไก่ดอกพี่น้องข่อยแม่ค้าขายตำบักฮุงแม่ยะก่อนนี่นี่ยะก่อนขายตำบักฮุงยุดตลาดน้อยนี่เด้บ่ฮู้จักจี โอ้ย พี่น้องมามาหลายแท้ค่ะบ่มีเวียกติคือมา บ้านเมียเจ้าคือมาอยู่จะมาหยังพี่ โอ้ย ข่อยละเงือดข่อยละงอโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะว่าเป็ดจังได มื้อนี้กะว่าสิมาขายของหนลาเขามีงานนี่หยังดาวกระจายดาวกระจายนี่ล่ะข่อยก็เป็นแม่ค้าแถวนี่แหละข่อยก็
โอ้ยฝ่าฝ่าฝ่า
ของ
โอ้ยฝ่า ไปหยังมาน้องคือหยองเทนอหัวเจ้า
เอาลูกกู
หรือกินเหล้าขาวจนเมา
เอาลูกกูดิ
ไปเดา เมนบอ
เอาอีเอ็นลูกกูดิ
เป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งมาขายของสะดอกโอ้ยโอ้ยอีห่านี่ก็ได้กูไปขายของของใส่กันน้ำกูมาดีดีดอกอีห่านี่
น้ำเอมันจะไหนกูมากวนมักเหมียมันเสียมามากูน้ำไปจะไหนกูสิตีนตามไปสับเดีย
มึงตื่นแต่เช้าหากูเมมึงยังสนะ
โอ้ยอีปอบไอ้เฮอกูมากับลูกกูเนี่ยกูจะมาขายตำบักฮงแม่นอ
กูขายอาหารตามสั่งพี่
มาขายอาหารตามสั่งเฮ้ยละเบื้องหน้าแม่ข่าว่าทันนายเหี้ยวนายแองกูฉีกว่าแหงนี่กูเป็น
ขายได้ทุกอย่างกูเด้ค่ะเริ่มต้นดีกว่าในมะขามก่อนมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะผัดเปรี้ยวหวานกับผัดเปรี้ยวหวาน มาเด้อค่ะผัดเปรี้ยวหวานค่ะ
โอ้มีดโอ้ยยับยับไปซื้อนะค่ะผัดเปรี้ยวหวานผัดใช้แต่กระดับตาลกับบักนาวอย่าไปซื้อนะค่ะ
โอ้ยอีห่า แล้วมึงขายยังล่ะ
ขายตำบักฮงมาเด้อค่ะตำบักฮงแซ่บๆนั่นว่าแล้วเบื้องแม่ค้าแล้วยังหวานจวายจวายยุปุนา
จะกินเด้อค่ะจะกินเด้อค่ะมาใส่ผงสู้รสไหลเบื้องหัวมันเป็นเหยียบไปแล้วค่ะมากินเด้อค่ะพี่ค่ะ ผัดกะเพราค่ะผัดกะเพรา
โอ้ยอย่าไปกินนะค่ะปลากระเพาะใส่แต่แต่กะเพราไอ้ต่ออย่าไปกินนะค่ะ
อีห่าใส่เนื้ออื่นเขาสิว่าผัดกะเพราสันที
เอามากินแต่บักฮงเปียจักแซ่บเพีย
โอ้ยลูกค้าไปตายใช่ไหมมันเบิดตัวนี้นี่
เอา
งานอย่างตัวนี้ โอ้ลูกทุ่งตะกายดาวตัวนี้
โอ้ยลูกทุ่งตะกายดาวโอ้ยยางมารวยรวยบางนึงเลยโอ้ยมีแต่ผู้รอ
อยากกินข้าวผัดอยากกินผัดกะเพราทั้งนี้เด้อค่ะลูกศิลพี่ปีสามอยู่ทั้งพุ่นเด้อค่ะ
เอาถ้าเว่ากันนะให้กูโม่กันนะ อันเป็นลูกทุ่งตะกายดาวแหม่อันเพียกตัวกระไทยแต่กระไทยเลยแหม่เมียแต่ที่ผู้รอรอโอ้ยกูอยากเอาไปนอนเฮียน้ำนี่
โอ้ย
ไม่ดังให้กูเว่าก่อน เพียงอันกระแทกกระแทกขามาสิโอ้ยกูเลยอยากเอาไปเลี้ยเลียบเลียบ ขันเข้า
อย่างอีฮา
ขันเข้าปากกูก็จะโอ้โหโอ้โห
โอ้ยอยู่หลังห่านเขาขวามีกันประสัน
โอ้ยบัดพ่อไปเบื้องหลังห้านโอ้ยมีแต่แต่อีตูน โอ้ก็ซัง อ๋อคือที่ฮอนลูก
มันฮอน
โอ้ย
เอ้าอีนี่
ไม่ยัง
ลูกมึงอยู่เมียงนานี่
เอา
ใช่คุณน้องคนซัก
โอ้ยอีปอบไปเออ นี่แหละครับว่ามาจากนิวยอร์กวันนั้น
ฮอนก็ถอดสูตรเกิน
เอาก็จีถอด
โอ้ยแต่ไม่มึงเสียมาหลายสุดเนาะอีฮา
โอ้ยเมมันใส่หอดโอ้ย โอ้กะละว่าเบิ้งสันมึงไรอีปัวเบิ้งใส่กระโปรงซอกเอพะนะโอ้ย เอาห้อนนะอีก
ฮอนอีก
เอาห้อนอีกเอาถอดโอ้เมมโอ้ยใส่กระโปรงโอ้ยโอ้ยกูเงิดกูเงิด กูเงิดลูกเงิดเต้า ว่าเสียเปลี่ยนไม่แง่ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปกระเทยซ้ำกูสร้าง โอ้โอ้ยอีหาเมืองมาเลี้ยงมดลูกมึงออกกูน่ะ มึงกับปิดไว้แน่ทอเฮ้ยละเบื้องว่าสันคนขีดตะแลเตรียมงามขาอยู่ หัวไว้เหอะ
โอ้ยลูกค้าไปใส่เบิร์ดเนาะ
เอามือนี่มาไงมือนี่คือว่ามีลูกค้าเนาะ
ลูก
เอาลูกค้าไปใส่
มาซื้อนะคะ
มีแม่มาซื้อตะบักหุ่งให้ข่อยนะกะแซ่บแซ่บตัว
จะไปซื้อเด้อค่ะตำแต่บังฮุงไอ้ตอย
เอาก็จะซื้อตำบักหุ่งเสียเนาะ
เดินเร็วๆ ตลาดจะวายก่อน
โอ้ยผีเป่าไม่แต่ทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เดินเร็วๆ ผีหลอกเธอ
เอาเอา โอ้ยจะแบบจะแบบซัว โอ้ย
นายลุกขึ้นค่ะ
โอ้ตาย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 จะเป็นกระเทยกระซัวไปแล้ว
พี่เอากันทำไมพี่เอากัน
ผีอยู่ไหน ผีอยู่ไหน
ไม่มีหรอกค่ะคุณนายผีมีแต่คุณนายเลยเป็นผี
แก ดูนมฉันสิ ดูแลฉันด้วย
คุณนายค่ะ ให้ถามเนี่ยเถอะค่ะ
ว่า
ขี้ไล่ปะนี่นอนหลับบอ
เธอ ถ้าฉันขี้เหร่อะ แล้วเธอเขาเรียกว่าอะไร
โอ้บ่ฮู้ล่ะค่ะ
คุณนายค่ะให้หนูถามนะค่ะ
ว่า
ผู้ให้ปีนี้เดียไทยบัตรประจำตัวประชาชนน้ำเขาอยู่ตี
เธอความขี้เหร่น่ะมันไม่เข้าใครออกฉันนะ
คุณนายค่ะ คุณนายให้ถามอีกจักเทียเนี่ยถอกค่ะ
อะไร
เคยกินตับกรพิเศษพกสุรห้าสิบบาทปะค่ะ
เคยทำไมจะไม่เคยเธอน่ะเคยไหม
บอกค่ะกะสิได้กินก็ได้กินตาตาสดาไปจังสั้นละเนาะตาอิโนโมโตะ
ก็โง่ไง
กระบอกแน่เนาะบ้าหูเนาะกระบอกแน่เนาะบ้าหูเนาะ
เว้ย
มาซื้อผีมาซื้อผีผัดกะเพราพี่ค่ะผัดกะเพราพี่ค่ะ
โอ้ยจะไปเสื้อกับตำบักฮุงเปียค่ะตำบักฮุงเปียแซ่บก็ติดตายเนี่ย
จิโปมเอออะไรนะขี้เข็บเธออยากกินอะไร
อ่ะคุณนายค่ะ
คุณนายอยากกินอะไรคะหนูจะสั่งให้ค่ะ
คุณนายค่ะ
ฉัน
หนูถามนะค่ะ
ฉัน อะไรเธอฉันมาซื้อของ
อันคุณนายมาแต่ใสค่ะ
มาจากบ้าน
โอ้มาจากบ้านโอ้ยแล้วเบื้องหน้าคุณนายเป็นตะมาตะโกสุมให้คือลิง
อ๋อ ดูถูกฉันสบประมาทฉัน
บก
ไว้ก็จิบุกบันนี่
ทำไมเธอมาพูดคุณนายฉันอย่างนี้
โอ้จ้ะ
ดูหนังหน้าของคุณนายฉันบ้าง เบิ่งที่ละหนาคือจังเตางำนี่
วะ
เตางำมันเป็นหนาจังซี่ติ
โอ้ โอ
เบิ่งสัน้ดังที่ล่ะว่าแม่นอ่ำพัชราภาพ
โอ้ยกูว่าอัมบีคักๆละช่วงนี้
โอ้ย โอ้ยกะยาบ้าอ้ำถอดแล้วเบื้องหน้าประจันกล้วยหมีสิกินเพิงอะโลด หามึงเอ้ยจะได้จะกล้าเป็นคุณนายจะได้จะกล้ามีเงินเฮ็ดเพเวอยู่ก็ปีดเดินดินนี่ฮะ กูเงือดลาย
เธอ ความรวยน่ะมันไม่เข้าใครออกฉันนะ
อุปาทหาว่ากูจน กูจนปะนี่กูกะขี่แท้สวมแล้วกูจะบอกให้
อ่านบ้าง
อีห่าขี่ไล่ป่านนี้ยังมือเล็กหัวจะได้ที่กล้าเสีย
ให้ถามเนทค่ะ
อะไรอีก
แม่นาแพ้ยาสูดบอก
ฉันด่าฉันแรงมาก
เอาสิตีกูตีสันตี กูกับแพ้สู่คนเด้อกูสิบอกให้
เธอรู้ไหม
อีห่าลูกค่ะลูกค่ะ
กูบ่เคยสู่คนเด้อ กูบ่สู่คนเด้อกูสิบอกให้กูบ่สู่คน
ฉันสู้คนนะเธออย่าเดินมานะฉันสู้นะ
กูบ่ได้สู่คนกูบ่สู่
ฉันสู้นะ
กูบ่สู่
อีขี้เก็บ
คุณนายคุณนายแหม
อีขี้เก็บ
คุณนายแหม
กลัว
คุณนายอีห่า
จัดการไปเลยค่ะคุณนาย
ที่ผู้หายผู้ดีกันโลซื้ออันนี้โลด
เดี๋ยว ถอดรองเท้าถอดรองเท้าให้ฉันเร็วๆ
มันมีเงินมันมีเงิน
ถอดรองเท้า
อ่ะมึงมา กูกระถอดได้คือกะละว่า
ถอดถอดเร็วๆ
อันนี้นาแม่มึงอันนี้นาแม่กูกันมึงเนี่ยจริงมึงโดดขามนาแม่มึงมาเหยียบหัวแม่กูดูเอากะว่ามึงเก่งเอามึงโดดขามดู
ไหนไหนหน้าแม่ฉัน
เนี่ยนาแม่กูอันนี้นาแม่มึง
อ้ายจะเหยียบหัวแม่ฉันแล้วเธออย่าผลัก
เนี่ย มึงมึงประกล้าโดดขามมาติกูโดดขามเองเอาลูกจัดการดู เฮ้ยเอาแม่เอาจังสิเออ
เธอ เธอจับไม้ไว้
กูสนะ
คุณนายสู้ๆค่ะ
ใสใสใส เอาเอาก้มเอาก้มสั่น
ก้มลงก้มลง
เอาก้มสั่น เฮ้ย
อีนี่
เว้ย
จัดการคุณนายเลิศเลิศ จัดการไปเลยคุณนายไม่ต้องแคร์สื่อ
กูสวนแล้วกูสวนแล้วกูสวนแล้วมึงมา มึงมา มึงขับมาอีกเป็นกระดาปะท้อมึงมา
โอ้ยอีห่ามันคือแง่ตื่นคุเท
สู้เขาแม่สู้เขาแม่สู้เขาสู้เขาแม่แม่เอาเลยแม่
อ่ะอีคุณนายตายตายตายนี่แน่
เอาเลยคุณนายเอาอีกค่ะ
แม่แม่
เอาเขาแม่แม่
นี่แน่
เอาแม่แม่ ได้แม่ ได้
เลิศโอ้ยอีห่าเขาเศร้าแล้ว โอ้ยมาซื้อของหรือมาตีเขาบุอีนี่ก็ได้นะคือแง่ตื่นคุนี่
ปัดติ ปัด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  กูบ่เคยแพ้ผู้ใดเด้อกูบ่เคยแพ้ผู้ใดเด้อโอ้ตายตายตาย
เสร็จหรือยัง ทำใจได้หรือยัง
จะเอาอะไรเนี่ย
สงบยัง
อ้าวมึงจะอย่างมึงบอกกูมาบักกันนะ
หิวข้าวมาก
เอามึงจะเอาอย่าง
แต่ตอนนี้น่ะเหนื่อยมากอยากกินน้ำ
โอ้น้ำเอาเหนียวคนละ โอ้ตายอ่ะ
แกมันกระเด็นจริงๆ
โอ้
หามึงเอ้ย
โอ้ยแกฉันเหม็นแหยดปลาร้ามากกับน้ำปลามาก
โอ้ย
ปลาล่า
น้ำแม่มึงตีน้ำปลาไอ้ปอบโอ้ยด่ากูกันย่อย
น้ำปลาอีห่า
มันขึ้น
หนูมีเมนูแนะนำค่ะคุณนาย
อะไรเธอ
อันนี้แม่อีห่านี่มันขายบักฮุงตัวค่ะ
ค่ะวางได้
ว่าว่า
อันนี้อันตำโคกหน่วยละสามสิบบาท
เลิศมาก
สองโคกห้าบาทนะคะ
เธอถ้าเธอขายอย่างเงี้ยเธอก็รวยนะสิ
หน่วยหน่วยน้อยก็มีค่ะหน่วยน้อยก็มี
เออถ้างั้นฉันเอาโคกเดียวสามสิบ
นี่หน่วยน้อย
โคกใหญ่โคกละร้อยโคกน้อยร้อยยี่สิบค่ะ
ฉันเอาโคกเล็ก
โคกโคกน้อย
เอาเอาตามตาม
เอาล่ะโคกน้อย
ใช้จานพร้อมบ่
อ่ะใส่จานใส่จานโอ้ยตำบักฮุงแหม
ตาย เธอ
โอ้ย อีปัวเบ้ยตำบักฮุงใส่โคกไม่แม่ตำบักฮุงใส่
เธอเธอ
จานนี่ปัวเบ้อกูสร้าง เป็นลูกเขา
นี่ แม่ค้า
จ้าว่างไหนค่ะ
เคยส่งลูกเรียนหนังสือบ้างปะ
เอา มึงด่าคือมึงสมกูเนี่ย เอามึงเป็นหยังบนกันหีมึงตี
มันเกือบโดนน่ะ
โอ้ย
ก็ลุ้นให้มันโดนแต่มันก็ไม่โดนน่ะแหม
โอ้ย
อ๋อ
แม่โอ้ย
อุ้ยฮะพริกอีหลี
แม่ผมพูดอะไรเดี๋ยวมันก็หมอย โอ้ย
อุ้ยเธอฉันแสบมาก
เอา เอาผงชูรสแหม อาเทสกนะโอ้ยปวดมึง
ชิมชิม
ผงชูรสมาแม่น้ำตาลเนี่ย ว้า โอ้ยปวดมึง มึงปิดตั้งไหนมันเลียนบ่ มึงจะรถแม่มึงติดแค่อีปวดมึง อ่ะแต่แล้วมากินมาเนี่ยเอา โอ้ย เอาเนี่ยเอาเอากูแถม
หยุดหยุด
เอา
หยุด หยุด จังไหนคือขายของแนวนี้ไปไปเคลียร์กันน้ำโรงพักจบ
อ่า
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดโชว์เฉียบพลันค่ะ นะคะเป็นการแสดงที่สร้างสีสันนะคะจากนิสิตชั้นปีที่หนึ่งสาขาศิลปะการแสดงของเรานี่เองนะคะ <laughs> นะคะมาสร้างความสกปรกบนเวทีนะคะลำพังแค่มีพวกเรายืนอยู่บนเวทีนะก็สกปรกพอแรงแล้วนะคะ ตายพิธีกรอีกคนหนึ่งฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย คุณเอ๋คะ คุณเอ๋ อ๋อมาแล้วนะคะอ่ะน้อง backstage พี่ขอไมค์ด้วยหนึ่งตัวค่ะ ใครกินไมค์พี่ ตายแล้วนึกว่าน้องกินไมค์ด้วยนะคะ
ดิฉันเมาผงชูรสค่ะ
อ่ะ อ่ะขอเชิญนักแสดงชุดเมื่อกี้ขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ
เอาไหนนักแสดงเมื่อกี้ไปไหนหมดนะคะ
มามามา มาเร็ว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 
อ่า
ชักช้าอยู่ใหญ่ มาเร็วๆค่ะเร็ว หนูอย่าทำแบบนี้นะลูกถ้าเกิดว่าเบาหวานพี่ขึ้นเนี่ยใครจะรับผิดชอบ เอามาตรงกลางเวทีสิ
อ่า
อ่าเข้าแถวค่ะเข้าแถวลูกเข้าแถว อ่า เดี๋ยวพี่จะให้หนูแนะนำตัวนะคะ ชื่ออะไร มาจากไหน นะคะ เริ่มจาก หนูเลยแล้วกันชุดสีน้ำเงินอึมครึม
สวัสดีค่ะ ชื่อน้อง
เดี๋ยว อีไหนฝากก่อนฉันจะจับบวชให้หมด ห้ามฝากก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องคิวคิวค่ะ มาจากโรงเรียนภูเรือวิทยาจังหวัดเลยค่ะ
อ่าน้องๆจากจังหวัดเลยนะคะอยู่ในหุบเขานะคะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องหลินปิงค่ะมาจบมาจากโรงเรียนขุนหารวิทยาสารจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ่าศิษย์เนนคำนะคะส่งเข้าประกวด
ทิวทัศน์สวยรวยป่ามีช้างลายดอกไม้งามลือน้ำวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหมผ้าใหญ่สมัยสลาลวดีสง่าราศีครับควรของชัยภูมิจ้า หนูชื่อเบียงเบียงมาจากชัยภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ชื่อฉุยฉายค่ะ มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องโต๊กโตค่ะ มาจากมุกดาหารค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ น้องข้าวโอ๊ตค่ะ วันนี้รับบทเป็น Police Girl ค่ะ มาจากโรงเรียนไกรวิทยาคมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เน้นคำส่งสองคนเลยนะคะในค่ำคืนนี้
เนมคำสองคนเลย
อ่า
นะคะ ศรีสะเกษแดนปราสาทขอม
อ่า
หอมกระเทียมดีมีส่วนสำเด็จ
อ่า
เขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม
อ่า
เลิศล้ำสามัคคีศรีสะเกษสวัสดีค่ะ
ศรีสะเกษกันเองเนาะค่ะว่าต้องเกรงใจกัน
อ่ะเชิญค่ะ ตาย อันนี้คืออะไรคะ
ถอดกระโปรงออก
ตายหนูเนี่ยผ่านเหตุการณ์สึนามิมาใช่ไหม
ค่ะหนูนี้น้ำท่วม
อย่ามาโกหกพี่เลยเนี่ยทำไมสาหร่ายมันติดเต็มขาหนูเลยเนี่ย
ถุงน่องขนสัตว์หนู
ถุงน้องขนสัตว์
ค่ะ
ตายหนู
หนูใส่ หนูใส่ถุงน่องจะได้มาว่าของหนูเป็นสาหร่ายถุงน่อง
พี่นึกว่าหนูเนี่ยไปอยู่อ่าโดนสึนามิมาเนี่ยสาหร่ายเต็มเลยนี่กะแมนนี่กะแมน
อัน ก็ยังว่าถุงน่องขนสัตว์หนู
อ่าแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
ดิฉันนางสาวเยาวเรศเปตวัดโพขอบคุณค่ะ
เยาวเรศเป็ดวัดโพ เอ๊ะเยาวเรศ
ค่ะ
นมหนูไปไหนลูก
หมอแทนอันเอาเงินคืนหนูเลยบ่ได้สีดนม
หมอแทนเอาเงินคืน
โอ้ว่าแมนค่ะเงินหนูเบิดก่อนหมอแทนเลยบ่ได้สีดให้
หมอแทนนี่เป็นใครลูก
เป็นหมอค่ะ
หมอน่ะละหมอเพิ่นเฮ็ดหยัง
กับเพิ่นเป็นหมอไหมคะ
หมอล่ะเพิ่นเฮ็ดอีหยังส่วนใด
เพิ่นเฮ็ดนม
เดี๋ยวเพิ่นเป็นหมอผีหมอรักษาคนป่วยหมออีหยังหนูกะระบุได้ลูก
หมอสีดนะ
หมอฉีดนา
ค่ะ
อีนี่ก็ฉีดค่ะอีนี่ฉีดเบิดหนา
ตายฉีดแล้วเหรอลูก
ค่ะเบิดเงินก่อนได้ซ้ำนี่
ทำไมมันเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ย
นี่ยังเหลี่ยมค่ะ
หน้าเหลี่ยม
เขาเอิ้นหน้าสี่เหลี่ยมข้างหมูค่ะบ่จักติ
โอ้นี่บอนาสี่เหลี่ยมข้างหมูจำไว้นะคะหน้าสี่เหลี่ยมข้างหมูจะเป็นแบบนี้สำหรับท่านที่ไปทำศัลยกรรมมาดูให้ดีนี่คือสี่เหลี่ยมคางหมูแต่ถ้าหมูเป็นแบบนี้ดิฉันก็ไม่กินนะคะ
แต่ดิฉันชื่นชอบคนนี้มาก
คนไหนคะ
คุณดาวเนี่ย
เชิญค่ะ
คนนี้สวยมากอาศัยรองเท้าก่อน
ดาวตา รองเท้าอุ้ยเป็นตาบอกล้าย่างไก่แต่เป็นแต่เล็บเน่าแท้
นี่คนนี้สวยสุดจากชัยภูมิ
โอ้ยมันบ่ถึกทาง อพยุงเพื่อนหน่อยเฮ็ดจังไดกันหามูใส่เกือบแล้วหัวลมฟาดพื้นนี่ มันบ่คุ้มได้นี่ ใช่ไหมลูก แต่หนูหัวโปกใช่ไหม ตาย หนูบวชเพิ่งสึกเหรอลูก
เธอ
ค่ะ
นี่อยู่ในคลิปก็จะเห็นนะ อยู่บนเครื่องบินน่ะ เพื่อนเนนคำ
เอาเหรอ คนที่ คน คนที่ใส่แว่นหรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือทุกคนน่ะ เข้าใจว่าหนูน่ะเป็นผู้ชาย แล้วทีนี้น่ะ
หรอ
ใช่เนนคำมาจีบหนู
พี่ก็เข้าใจนะ
เนนคำน่ะมาจีบหนู
จริงปะ
จริงค่ะหนูก็เลยหนีบวชตามเนนคำไป
หนูบวชได้กี่พรรษา
หนูบวชได้ครึ่งวันเนี่ยแหละค่ะก็
หรอ
ใช่ค่ะแล้วเนนคำก็มีข่าว
หนูใช่ไหมที่มีข่าว
ข่าวอะไรคะ
ที่ไปบวชแล้วก็ไปกินเพื่อนเนนที่อยู่ในวัดเนี่ย ใช่ไหม ที่ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งอ่ะพี่จำได้หนูนี่แหละเนี่ยพี่จำได้เนี่ย
พี่ไม่ใช่ หนูลงหน้าสองหนูไม่ลงหน้าหนึ่ง
จริงปะ
จริงค่ะ
สกูพิเศษไหม
หน้าสองที่แบบว่าตายโหงและแหกโค้งไงคะคุณ อ่ะขอขอบคุณนะคะสำหรับโชว์เฉียบพลันกับน้องๆชั้นปีที่หนึ่งนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะร่วมสร้างสีสันให้กับพวกเรานะคะ <laughs> โอ้